大家好，今天田信龙来了。今天老师来教汉语五年级สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาจีนนะครับ ในระดับชั้นป .5 วันนี้จะมีเรื่องอะไรเรามาติดตามกันนะครับนักเรียนมาดูนะ นักเรียนดูนะครับพินอินนะในบทที่ 3 นะวันนี้เราขึ้นบทที่ 3 แล้วนะครับนักเรียนดูนะครับ ให้นักเรียนนะครับ อ่านพินอินเนอะ อ่านพินอินดูนะครับว่าอ่านว่าอะไรนักเรียนลองอ่านดูก่อนนะ แล้วนักเรียนหยุดกดคลิปก่อน แล้วนักเรียนลองอ่านดู เมื่อนักเรียนอ่านได้แล้ว แล้วค่อยมาดูว่าเราซื้ออ่านตรงกับนักเรียนหรือเปล่านะครับ ให้เวลานะนักเรียนกดคลิปหยุดนะ โอเคครับเมื่อนักเรียน อ่านแล้วดูซิตรงกับเราซื้อไหมว่ากระเป๋าหนังสือของต้าหลงอยู่ที่ไหน ประโยคนี้ทั้งประโยคนะมันจะแปลว่ากระเป๋าหนังสือของต้าหลงอยู่ที่ไหน ซึ่งถ้านักเรียนอ่านพินอินมาแล้วจะอ่านตรงกับเราซื้อไหมเรามาดูครับ เราซื้อจะอ่านได้ว่า ต้า หลง เตอ ซูเปา อีกครั้งนะเอาแค่นี้นะ ต้าหลงเตอซูเปา เอาแค่นี้ต้าหลงเตอซูเปาจะแปลได้ว่าต้าหลงหมายถึงชื่อคน ต้าหลงนะสองตัวหน้านะต้าหลงคือชื่อคนชื่อว่าต้าหลง เตอก็แปลว่าของนักเรียนแปลได้นะเตอแปลว่าของ ซูเปาแปลว่ากระเป๋า ต้าหลงเตอซูเปาเพียงแค่นี้จะแปลได้ว่ากระเป๋าของต้าหลงใช่ไหมถ้านักเรียนจะแปลว่าต้าหลงของกระเป๋ามันจะไม่มีความหมายในภาษาไทยถูกไหมครับหลักไวยากรณ์จะผิดแต่ถ้าจะทำยังไงให้เข้าใจเนื้อหาก็จะต้องแปลย้อนกลับว่ากระเป๋าของต้าหลงนั่นเองแต่ในการเรียงของภาษาจีนเอาพยะประธานขึ้นหน้าต้าหลงแล้วใช้คำว่าเตอเป็นการขยาย คำพิเศษนั่นเองก็คือคำว่าของใครนั่นเองต้าหลงเตอซูเปากระเป๋าของ ต้าหลง3ตัวสุดท้ายนักเรียนอ่านได้ว่าอย่างไรเราซื้ออ่านได้ว่า จ้ายหนา หลี่ จ้ายหนาหลี่ จ้ายหนาหลี่โอเคนะจ้ายตัวเดียวแปลว่าอยู่หนาหลี่แปลว่าที่ไหน หนาหลี่แค่นี้แปลว่าที่ไหนนักเรียนสามารถจดคำแปลเฉพาะนักเรียนก็จดอาจจะเป็น1ขีดขีดเส้นใต้สัก1ขีด2ขีดเป็นการเว้นวรรคว่าแต่ละคำมีความหมายต่างกันว่าอย่างไร ก็จะแปลได้ว่าต้าหลงเตอซูเปาจ้ายหนาหลี่ ต้าหลงเตอซูเปาจ้ายหนาหลี่ ต้าหลงเตอซูเปาจ้ายหนาหลี่แปลเป็นไทยก็คือ กระเป๋าของต้าหลงนั้นน่ะอยู่ที่ไหน กระเป๋าของต้าหลงอยู่ที่ไหน ต้าหลงคือชื่อคน เตอตัวเดียวแปลว่าของนักเรียนจดแยกต่างหากได้ ซูเปาแปลว่ากระเป๋า จ้ายแปลว่าอยู่ นาหลี่แปลว่าที่ไหนนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปให้นักเรียนดูนะ ด้านล่างนะนักเรียนดูก่อนว่าแต่ละภาพเนี่ย ถ้าแปลเป็นความหมายภาษาไทยมันจะแปลว่าอะไรนักเรียนดูนะ เรามาดูทีละภาพ ดูจากภาพแรก ในภาพจะมีแมวกับเก้าอี้1ตัวใช่ไหมเอ๊ะแล้วมีตัวหนังสือ แสดงว่า2ตัวเนี้ยมันแปลว่าเก้าอี้ใช่ไหมหรือว่ามันแปลว่าแมว ผิดทั้งคู่นะครับ แต่เขาพยายามจะบอกว่าภาพนี้มันเกิดอะไรขึ้น เขาพยายามจะบอกว่าแมวน่ะมันอยู่บนโต๊ะ แสดงว่าตัวหนังสือ2ตัวนี้แปลว่าข้างบนนั่นเอง เพราะว่าแมวอยู่บนโต๊ะ ไอ้บนเก้าอี้เห็นไหมแสดงว่า2ตัวนี้แปลว่าข้างบนนักเรียนเข้าใจความหมายเนาะ นักเรียนอ่านได้ว่าอย่างไรกดหยุดเวลานะครับ ดูซิว่าจะอ่านเหมือนกับเราซื้อไหม กดหยุดเวลานะ ถ้านักเรียนลองอ่านแล้วอ่านได้ว่าอย่างไร ดูซิอ่านตรงกับเราซื้อไหมคำว่าข้างบนนะ เราซื้ออ่านได้ว่า สั่ง เมียน สั่งเมียน สั่ง เมียน สั่งเมียน สั่งเมียนแปลว่าข้างบน สั่งเมียนข้างบนเนาะ สั่งเมียนแปลว่าข้างบน ตัวต่อไป ในภาพมีเก้าอี้1ตัวแต่แมวเปลี่ยนอยู่ข้างล่างแล้วแสดงว่า2ตัวนี้มันแปลว่า ข้างล่างนั่นเองแล้วนักเรียนลองอ่านดูในพินอินนักเรียนจะอ่าน2ตัวนี้ว่าอย่างไรนักเรียนลองดูนะแล้วกดหยุดเวลา หยุดเวลาแล้วใช่ไหมดูซิว่านักเรียนอ่านตรงกับเราซื้อไหม เราซื้ออ่านได้ว่า เซี่ยเมียน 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 เซี่ยเมียนงั้นเราก็จะได้เป็นสั่งเมียน สั่งเมียนข้างบน เซี่ยเมียน เซี่ยเมียน ข้างล่างโอเคนะ ต่อไปในภาพนักเรียนดูนะ กระเป๋าเนี้ย ใช้กระเป๋าเป็นหลัก กระเป๋าเนี้ยไม่มีข้างบนและข้างล่างแล้วแต่เปลี่ยนจากเปลี่ยนเป็นด้านนี่คือ กระเป๋าอยู่ข้างหน้าของเด็กคนนี้ใช่ไหมเอากระเป๋าเป็นหลักนะแสดงว่ากระเป๋าเนี้ยอยู่ข้างหน้าแสดงว่า2ตัวนี้แปลว่าข้างหน้านะครับนักเรียน2ตัวนี้แปลว่าข้างหน้าและนักเรียนจะอ่านเป็นภาษาจีนอ่านพินอินได้ว่าอย่างไรนักเรียนลองดูนะกดหยุดเวลาแล้วลองฝึกอ่านด้วยตัวเองดูแล้วรอดูว่าเราอ่านเหมือนเราซื้อไหม หยุดเวลานะ เมื่อหยุดเวลาแล้ว นักเรียนดูนะ ว่านักเรียนอ่านตรงกับเราซื้อไหม เราซื้ออ่านได้ว่า เฉียนเมี่ยน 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 แปลว่าข้างหน้า ทวนใหม่นะ สร้างเมี่ยน สร้างเมี่ยน แปลว่าข้างบน เซี่ยเมี่ยน เซี่ยเมี่ยน แปลว่าข้างล่าง เฉียนเมี่ยน เฉียนเมี่ยน แปลว่าข้างหน้า ต่อไปดู เห็นไหมกระเป๋าเป็นหลัก เด็กคนนี้ไปอยู่ข้างหลังของกระเป๋าแล้ว แสดงว่า2ตัวนี้แปลว่าข้างหลังนั่นเอง ข้างหลังนะ ภาพนี้แปลว่าเด็กอยู่ข้างหลังกระเป๋า ตัวหนังสือ2ตัวนี้เลยแปลว่าข้างหลัง โอเคนะนักเรียน แล้วนักเรียนอ่านว่าข้างหลังได้ว่าอย่างไร อ่านพินอินดูนะ นักเรียนกดหยุดเวลาแล้วลองอ่านด้วยตัวเองดูนะครับ นักเรียนลองอ่านดูแล้ว อ่านเหมือนเราซื้อไหม เราซื้ออ่านได้ว่า โฮเมียน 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 ใช่ไหมครับ โฮเมียน แปลว่าข้างหลัง โอเค ต่อไปนักเรียนดูจากภาพ มีคนหนึ่งคนกำลังยืนอยู่ มีป้ายด้วย เขียนภาษาอังกฤษว่า left อันนี้เป็น right ก็คือถ้าแปล left ก็หมายถึงด้านซ้าย right ก็หมายถึงด้านขวา คนคนนี้ยืนอยู่ด้านไหนครับนักเรียน ยืนอยู่ด้านซ้าย แสดงว่า2ตัวนี้ในภาษาจีนหมายถึงด้านซ้ายนั่นเอง แล้วซ้าย ด้านซ้าย ถ้าเราอ่านพินอินจะอ่านได้ว่าอย่างไร นักเรียนดูนะ โอเค กดหยุดเวลาแล้วลองอ่านดูนะครับ อยู่เวลาใช่ไหมลองดูนะว่าอ่านตรงกับเราซื้อไหม เราซื้ออ่านได้ว่า จั่วเปียน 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 จั่วเปียนโอเคนะโฮเมียน โฮเมียน จั่วเปียน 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 ข้างซ้าย และภาพสุดท้ายยืนอยู่ด้าน right ใช่ไหมก็แสดงว่า2ตัวนี้มันหมายถึงด้านขวามือนั่นเอง และนักเรียนอ่านได้ว่าอย่างไร นักเรียนลองกดหยุดเวลาแล้วลองอ่านพินอินดูนะ ดูซิว่าจะตรงกับเราซื้อไหม กดหยุดเวลาแล้วลองอ่านตามเนาะ เมื่อนักเรียนลองอ่านดูแล้ว ดูซิอ่านตรงกับเราซื้อไหม เราซื้ออ่านได้ว่า โย่เปียน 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 หมายถึงด้านขวา โย่เปียน โอเคนะ ทวนตรงนี้นะ โฮเมียน โฮเมียน จั่วเปียน จั่วเปียน โย่เปียน โย่เปียนเราซื้อพอเราซื้ออธิบายไปแล้วซื้อจะไม่พูดคำแปลนะ นักเรียนจะได้ฝึกประสาทนะครับ ฝึกประสาทการแยกประสาทระหว่างภาษาไทยกับภาษาจีน สร้างเมียน สร้างเมียน เซี่ยเมียน เซี่ยเมียน เฉียนเมียน เฉียนเมียน โฮเมียน โฮเมียน จั่วเปียน จั่วเปียน โย่เปียน โย่เปียนโอเคนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้าหลงเตอซูเปาจ้ายหนาหลี่ ต้าหลงเตอซูเปา จ้ายหนาหลี่ กระเป๋าของต้าหลงอยู่ที่ไหนเราก็ผ่านไปแล้วเนอะหน้า 22นักเรียนไม่ทันตรงไหนนักเรียนก็ย้อนกลับเวลาไปดูนะครับ ต่อไปข้ามนะเราจะมาเรียนหน้าที่ 25นักเรียนตรงนี้เราซื้อจะชี้นะ นักเรียนสามารถเลื่อนไปดูได้นะว่าคำคำนี้แปลว่าอะไรโอเคเนอะ นักเรียนดูตัวหนังสือ2ตัวนี้ตรงนี้ก็ได้ดูหนังสือตรงพินอินก็ได้เนอะ พินอินเขียนแบบนี้แปลว่าบนหรือข้างบนนักเรียนเอาเนี่ยนะเขียนเอาปากกาหรือดินสอเขียนวงเล็บเพราะมันคือ2ความหมายนะใช้ได้ทั้ง2ความหมายนี่ก็เช่นเดียวกันล่างหรือว่าข้างล่างก็หมายถึงสิ่งเดียวกันก็เอาเขียนอย่างนี้เอาวงเล็บจะได้รู้ว่าเอาแปลว่าล่างก็ได้แปลว่าข้างล่างก็ได้นั่นเอง ดูนะครับ บนหรือว่าข้างบนเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วจำได้ไหมอ่านว่าอะไรเอ่ย สร้างเมียน สร้างเมียนโอเคเนอะตรงนี้ผ่านเนอะเพราะว่าเราเพิ่งจะเรียนไปเมื่อกี้เองล่างหรือว่าข้างล่างมาหน้าเมื่อกี้หน้า20เท่าไหร่นะ หน้า22อ่านว่าอะไรนักเรียนจำได้ไหมข้างล่างอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่านพินอินเนาะ อ่านว่าเซี่ยเมียน เซี่ยเมียนแปลว่าล่างหรือว่าข้างล่างนั่นเองต่อไปข้างหน้าอ่านพินอินแล้วได้ว่าอย่างไรนักเรียนลองอ่านพินอินดู เมื่อกี้จำได้ไหมข้างหน้าหรือว่าก่อนหน้าเห็นไหมได้ความหมายหนึ่งก็คือคำว่าก่อนหน้า อ่านว่า เฉียนเมียน เฉียนเมียน ซั่งเมียน ซั่งเมียน เซี่ยเมียน เซี่ยเมียน เฉียนเมียน เฉียนเมียนโอเคนะเราได้เฉียนเมียนแล้วแปลว่าข้างหน้าและนี้ถ้าเราข้างหลังเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วอ่านว่าอะไรครับ จำได้ไหมก็อ่านได้ว่าโฮเมียน โฮเมียน โฮเมียนแปลว่าข้างหลัง ต่อไปในคำแปลเขาบอกว่าซ้ายหรือว่าด้านซ้ายนักเรียนก็ขีดเนาะขีดไป แปลว่าซ้ายหรือว่าด้านซ้ายนั่นเองอ่านได้ว่าอะไรเมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว จั่วเปียน จั่วเปียน จั่วเปียนโอเคเนาะอันนี้ง่ายหน่อยต่อไปด้านขวาขวาหรือว่าด้านขวาก็คือความหมายเดียวกัน อ่านจากพินอินอ่านได้ว่าอย่างไรเอ่ยขวาหรือว่าด้านขวาเราซื้ออ่านได้ว่าโย เปียน โยเปียน โยเปียนนี่คือคำที่เราเรียนไปแล้วจากหน้า21นั่นเอง22นั่นเองดูนะ ซั่งเมียนเซี่ยเมียนเฉียนเมียนโฮเมียนจั่วเปียนโยเปียนเห็นไหมถ้าเราฝึกบ่อยๆนะเราสามารถอ่านเป็นต่อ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 ยาวทีเดียวได้เลยต่อไป บ้านเกิดคำว่าบ้านเกิดก็หมายถึงว่าแหล่งกำเนิดที่เราอาศัยอยู่เป็นหลักประจำที่ประจำเรียกว่าบ้านเกิดนั่นเอง อ่านได้ว่าอะไรครับนักเรียน นักเรียนลองกดหยุดเวลาแล้วลองฝึกอ่านด้วยตัวเองดูนะ นักเรียนกดหยุดเวลาแล้วดูซิอ่านได้เหมือนเราซื้อไหมบ้านเกิดเราซื้ออ่านได้ว่า เจียซิ่ง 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 เจียซิ่งหมายถึงบ้านเกิดอ่านได้ว่าเจียซิ่ง ต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย สวยงามนักเรียนเขียนเพิ่มเติมนะ เราซื้ออาจจะได้ความหมายหนึ่งก็แปลว่าสวยคนไทยเนอะให้เหมาะกับคนไทยสวยงามหรือว่าสวยอ่านว่าอะไรเอ่ยใครสวยเราลองอ่านดูนะลองกดหยุดเวลาลองอ่านดูนะครับนักเรียน เราซื้ออ่านได้ว่า เหมยลี่ เหมยลี่ เหมยลี่แปลว่าสวยงามหรือว่าสวยเหมยลี่ เจียซิ่ง เจียซิ่ง บ้านเกิดเหมยลี่ เหมยลี่แปลว่าสวย ต่อไป หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาโอ้โหอันนี้น่าจะยากสุดละมั้งหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขานักเรียนลองอ่านพินอินดูนะแล้วเรามาดูว่าอ่านเหมือนเราซื้อไหม โอเคนะคำนี้ยากหน่อย อ่านว่าเสี่ยว ซานชุนอ่านเหมือนเราซื้อไหมนักเรียนเสี่ยวซานชุน เสี่ยวซานชุน เสี่ยวซานชุน หมายถึงหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา เจียซิ่ง เจียซิ่ง เหมยลี่ เหมยลี่ เสี่ยวซานชุน เสี่ยวซานชุน หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขานั่นเอง ต่อไปวัดเมืองจีนก็มีวัดนักเรียนดูนะ นักเรียนลองสะกดดูว่าวัดคนจีนเรียกวัดว่าอะไรดู กดอยู่เวลานะเราซื้ออ่านได้ว่า ฝอซื่อ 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 หมายถึงวัด ฝอซื่อ ฝอซื่อ เจียซิ่ง เจียซิ่ง เหมยลี่ เหมยลี่ เสี่ยวซานชุน เสี่ยวซานชุน ฝอซื่อ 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 นั่นเอง ต่อไปฝูงเป็ดแสดงว่ามีเป็ดมากกว่า1ตัวอยู่กันอยู่รวมตัวกันเราเรียกว่าฝูงถูกไหมฝูงเป็ดแล้วฝูงเป็ดคนจีนเรียกว่าอะไรนักเรียนลองอ่านดู โอเคเราซื้ออ่านได้ว่าหยาฉุน ยาต้องออกเสียงยานะยาฉุน ยาฉุน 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 ยาฉุนหมายถึงฝูงเป็ด เริ่มต้นนะ เจีย ซิ่ง เจียซิ่ง เหมยลี่ เหมยลี่ เสี่ยวซานชุนเสี่ยวซานชุนฝอซื่อฝอซื่อ ยาฉุน ยาฉุนโอเคนะ ต่อไปสนามหญ้านักเรียนอ่านได้ว่าอย่างไรเอ่ย กดหยุดเวลานะสนามหญ้าเราซื้ออ่านได้ว่า เฉาตี้ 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 เฉาตี้หมายถึงสนามหญ้าเฉาตี้ ตั้งแต่วัดนะฝอซื่อฝอซื่อ ยาฉุน ยาฉุนเฉาตี้เฉาตี้โอเคต่อไปสีสันหลากหลายภาพหรือว่ารูปภาพ2คำนี้เป็นการบ้านให้นักเรียนฝึกอ่านเองนะครับสองคำนี้นักเรียนลองอ่านเองนะไม่ยากเกินความสามารถคุณครูเชื่อนะการบ้านนะให้นักเรียนลองฝึกอ่านแล้วก็ลองบันทึกเสียงมาให้เราซื้อฟังว่านักเรียนอ่านคำว่าสีสันหลากหลายกับคำว่าภาพหรือว่ารูปภาพนี้อ่านได้ว่าอย่างไรเอาแค่2คำพอโอเคไหมครับ ส่วนการบ้านการเขียนก็คือให้นักเรียนนะคัดคำศัพท์นะครับตัวย่อ ตัวเต็มไม่เอาพินอิน แล้วก็คำแปลนะครับ ลงใส่สมุดเท่านั้น ใครเขียนเนี่ย ใครเขียนคำอ่านอะไรมาตรงนี้นะ เราซื้อไม่รับนะ เราซื้อต้องการให้นักเรียนเขียนตัวย่อพินอิน แล้วก็คำแปลลงใส่สมุดเท่านั้น แล้วก็ถ่ายรูปมาให้เราซื้อ เขียนชื่อนามสกุลด้วยนะครับ เพียงแค่นั้นเองครับ แล้วก็การอ่านก็ให้นักเรียนนะครับ อ่าน 2 ตัวนี้มาให้เราซื้อฟังนะ ก็คือคำว่าสีสันหลากหลายกับคำว่าภาพหรือว่ารูปภาพมาให้เราซื้อฟัง โอเคนะครับ เราซื้อจะได้ตรวจงานนักเรียนนะครับยังไงก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้ ใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะครับ พิมพ์มาถามเราซื้อได้หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับวันนี้ จ้ายเจียน